สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพามาดูดิฟฟี่ อันนี้ดิฟฟี่รถผม มีสองแบบ อันนี้ติดทีหลัง ยังไม่นานหรอก เอาเป็นเดือนแล้วกันนะ เห็นไหมครับ ไปแล้ว โอเค อันนี้หลักเดือนแล้วกัน 5-6 เดือน อันนี้ตัวเก่า นี่ติดนานละ ใช้จนลืมนะ ตัวแรก อุณหภูมิน้ำ 80 นะครับ ตัวที่2โวลต์ ตอนนี้ยังไม่สตาร์ทเครื่องนะ แบตอุณหภูมิอะไรนะ โวลต์แบต อันนี้ oil press นะครับ แรงดันน้ำมันเครื่อง โอเค ส่วนสีฟ้า ตัวนี้ก็คือ boost เทอร์โบ พัง เรียบร้อย ตัวนี้โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูไอ้ตัวนี้ ที่ว่าวัดความร้อนของน้ำว่าดิฟฟี่เนี่ย มันมีความชัวร์ความชัวร์เท่าไหร่นะครับ ผมมีตัวเครื่องวัดอุณหภูมิเดี๋ยวผมจะไปวัดตรงจุดที่เซ็นเซอร์ดิฟฟี่เขาไปวัดนะอีกแล้วนะครับ ถ้าจะติดให้สวยงาม ผมว่าได้อยู่รุ่นเนี้ยสวยงาม แต่ถ้าจะเอาทนๆหน่อยก็รุ่นนี้ เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับ วัดอุณหภูมิฮะอุณหภูมิหม้อน้ำตอนนี้มันอยู่ที่ 80 องศา เดี๋ยวผมพาไปวัดหน้าเครื่องนี่นะครับหม้อน้ำตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นของไอตัวสีฟ้า ส่วนด้านในนู้นเห็นน็อตไหมครับ นั่นแหละ ตัวสีเงินนะเดี๋ยวผมจะเช็คตรงนี้แล้วกัน มันท่อเส้นเดียวกันเห็นไหมครับ 77 76ได้อยู่บวกลบ2บวกลบ3นะครับ มันห่างไหมอ๋อครับเช็คใกล้ๆก็วิ่งอยู่มาผมว่าชัวร์อยู่นะ80 81ได้อยู่โอเคฝากไว้ครับดิฟฟี่รุ่นสีฟ้าผมว่า ผมว่าจะเอาชัวร์กับมันผมว่าไม่ได้หรอก แต่ไอตัว เดี๋ยวนะผมดูยี่ห้อให้ เนี่ยครับ DAD ตัวนี้ผมว่ามันชัวร์อยู่นะ ถามว่าติดทำไม เดี๋ยวมีคนถามว่าติดทำไม ดูครับ มันไม่มีวัดอุณหภูมินะ มันไม่เหมือนรถกระบะนะ โอเคครับ ฝากไว้ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวพาไปดู โอเคครับ สวัสดีครับ